สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับไดอารี่ของ newclear อีกแล้วนะคะ วันนี้ newclear จะมาทำสบู่ DIY กันค่ะ ถ้าคลิปที่แล้วนะคะที่ newclear ทำเทียนหอมไป ใครยังไม่ไปดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูที่ช่อง newclear ได้เลยนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้ newclear ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ newclear ด้วยนะคะ พอเราเปิดมาในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวทำสบู่ค่ะ มีแม่พิมพ์ มีกลิ่นค่ะ มีสีค่ะ มีถ้วย มีวิธีทำค่ะ แล้วก็พวกช้อนแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำถ้วยสามถ้วยที่เขาให้มาเนี่ย แบ่งเจ้าตัวทำสบู่อะค่ะ ซึ่ง newclear ก็ไม่มั่นใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็แบ่งให้เท่าๆกันทั้งสามถ้วยเลยค่ะ แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟเลยค่ะทุกคน ประมาณสิบวินาทีค่ะ หลังจากนำออกมาจากไมโครเวฟนะคะ ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำกลิ่นแล้วก็สีเนี่ยมาใส่ลงไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ค่อยๆใส่นะทุกคน เดี๋ยวมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แต่ newclear รู้สึกว่าสีนี้ newclear จะใส่สีเยอะเกินไปทำให้ดูน่ากลัวนะคะ newclear ก็เลือกที่จะใส่สีสองอันนะคะ แล้วก็จะเลือกไม่ใส่สีหนึ่งอันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำสบู่ที่เราทำไว้เนี่ยมาเทใส่แม่พิมพ์ได้เลยค่ะ ก็คนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยเทใส่แม่พิมพ์ค่ะ เราก็จะรอประมาณ สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ ถึงจะนำแกะออกจากแม่พิมพ์ได้ หรือว่าใครจะนำใส่ตู้เย็นก็ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ newclear ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย